นัด ผู้ใดมาพ่นสเปรย์ ฮะ โอ้ รถ <laughs> เป็นมันพ่นใส่คนไปซื้อบ่คนไปเอามันบ่นี่ นะ เอา เอา โอ้เพื่อนเขาก็เลยพ่นใส่กันบ่ เอามาครับผมนะ วันนี้ มา ถึงร้านแล้วนะครับเป็น รถ ตำนานสายวังหมีปากช่องนะครับคันนี้ก็ คันที่หกแล้วนะล็อกนั้นผมไปเอาอยู่ห้าคันนะครับ นี่ฮะมาก็เห็นเขาโพสต์ลงในกลุ่มนะ เห็นเขาโพสต์ลงในกลุ่มผมเห็นแล้วล่ะเครื่องยนต์พวกนี้นะเครื่องยนต์ช่วงล่างพวกนี้เพราะว่าผมขับแล้วนะครับวันนั้น พอดีมัน กีดขวางทางจราจรทางรถออกเลยทำให้ เอ่อ ได้สตาร์ทคันนี้นะเป็นช่วงล่าง เค เอ็ม นะฮะรถอยู่ประมาณเจ็ดเมตร กว่านะฮะเป็นเล็ก เล็กช่วงล่างก็เดิมๆนะแต่เครื่องนี่ก็เป็น เครื่อง Hino ดับเบิลยู โอ หก อี นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้านะนี่ห้อยมานะ ไม่ได้ลากมาครับมันไกลเลยให้หัวหน้าห้อยมา เดี๋ยวมาดูสเปคเครื่องยนต์กันก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ยัง ไม่ได้ดูเลยรายละเอียด มากนักนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ซื้อนะตอนนั้นนะครับแค่ ขยับเขยื้อนเฉยๆก็เลย ทำให้ ไม่ได้ดูรายละเอียดนะว่ามันเกียร์รุ่นไหน มีปั๊มลมเบรกทิฟฟี่ไหมอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้ นี่ บั่นท้ายครับ น่าจะปิดตำนานแล้วนะสายนี้นะไม่เห็นมีวิ่งละ แล้วจอด เสียงมันน้ำรั่วเลย เดี๋ยวค่อยไป ดูว่าน้ำรั่วตรงไหน เนี่ย เค เอ็ม ครับช่วงล่างเป็น มีแหนบ เสริมนะ เป็นแหนบไม่แหนบสองชั้นนะครับเพราะว่า มันจะเป็นเหมือนเอาหกรถรถบรรทุกหกล้อมาทำเป็นรถบัสนะครับ เลยทำให้มี แหนบสองชั้น ภายในครับดู ลูกค้าจะกล้านั่งไหมเนี่ย ถ้าพูดถึงนี่ ถังน้ำมันเนี่ยตั้งกูรูอยู่นี่เลย นะฮะ เบาะเบอร์ก็ มีการถอดออกมามั้ง อันนี้เป็นกอง ตัวถังสูง รถ นี่ฮะพวงมาลัยฮิโน่มันก็ไม่มีอะไรมากมายครับรถคันนี้ ก็ดูแค่เครื่องยนต์ครับเพราะว่าส่วนอื่นก็ไม่ค่อยได้ขายละ ลูกค้าก็ส่วนมากก็จะเอาไปทำเป็น รถ รถเลย รถรถ ตัวนี้เป็นตัว หก ดี นะ ใช่ หก อี นะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เองนะ ดับเบิลยู โอ หก ดี นะครับเป็นฝานะแต่ยังไม่ดูรายละเอียดแน่ชัดนะครับว่ามันเป็น หก E หรือ D นะฝาครอบมันใส่กันได้นะเพราะว่าเครื่องบล็อกเดียวกันเหมือนกันหมดเป๊ะเลย ไม่มีปั๊มลมเป็นลมดูดธรรมดา นะฮะ เป็นกี่เกียร์เนี่ย น่าจะห้าเกียร์ครับ ไม่ใช่หกหรอกนะ
สตาร์ทบ่เนี่ย
เป็นห้าเกียร์เอาเพิ่นบอกให้สตาร์ทบ่
เราว่าลองมาสตาร์ทดู
ทำใจแอสไพริน รู้หรือไม่ว่าแต่ก่อนเนี่ย ยา ไอ้นี่ ทำทำใจเนี่ย มันเคยเปลี่ยนชื่อ นะแต่ก่อนเป็นทันใจนะ เดี๋ยวนี้เป็นทำใจ นะฮะแต่มันตัวนอหนูกับมอม้าก็คล้ายๆกันนะ นะ เป็นยาลดไข้ เอาก็รายละเอียดก็เครื่องดีอยู่นะผมดูลักษณะละนะ เพราะว่า เคยสตาร์ทแล้วตุ่มทีเดียวเลย อันนี้ แต่เป็นห้าเกียร์เสียดาย ใคร ที่ใช้อยู่นะครับเดี๋ยวผมดูให้ เครื่องอะไร ไม่เห็นครับ ใครที่ใช้เครื่องพวกนี้อยู่นะถ้าห้าเกียร์อย่างลักษณะนี้นะเปลืองน้ำมันนะครับเพราะว่ากำลังเครื่องมันเยอะแล้วมาใส่ห้าเกียร์นี่ มันกั้นนะเหยียบไม่สุดลักษณะเหมือนเหยียบแล้วมีแต่เสียงรถไม่วิ่ง นะแนะนำให้เปลี่ยนหกเกียร์นะ ได้วิ่งเฉลียวเลย อ่ะก็เอาไว้รอแยกครับทะเบียนไม่มีหรอกพวกนี้ฮะมีแต่เล่ม ชุดโอนพวกอะไรไม่มีหรอกตัด ตัดแยกชิ้นส่วนขายอย่างเดียว โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะทุกช่องทางการติดตามนะครับ มีรถเข้าใหม่หรือ อะไรดีๆจะมา ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับหรือว่าใครจะขายรถขายอะไรก็ แนะนำมา